ถัดมาครับ อันนี้เป็น map Germany นะครับ Map นี้ครับ เล่นได้ 3-6 คนนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำก็คง 4 คนขึ้นไปครับ 5-6 คนก็น่าจะดีสุดนะครับ ก็ map นี้ครับ setup นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต่างจากกระดานปกตินะครับ ก็ วางของไปให้เต็มนะครับ ก็มันจะมี ตรงนี้ก่อนก็มันจะมีพื้นที่เป็นช่องสีเขียวเขียวเข้มนะครับ ให้สุ่มคิวครับ1คิวครับ ไปวางบนช่องสีขาวนะครับ ในทุกๆเมืองที่เป็น สีเขียวเข้มนะครับ ถัดมานะครับ เมืองหมายเลข6นะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ เมืองหมายเลข6ฝั่งมืดหมายเลข6ฝั่งมืด เป็นสีเหลืองนะครับ ให้วางคิวนะครับ คิวสินค้าครับ3คิวนะครับ แล้วก็ที่เบอร์ลินนะครับ ที่เป็นช่องสีดำแบบนี้ครับ วางไป4คิวนะครับ เมืองเบอร์ลินเนี่ย จะเสมือนว่าเป็น เมืองที่รับสินค้าสีดำได้นะครับ จากนั้นเมืองอื่นๆที่เหลือนะครับ เราจะเอาคิวมาวางแค่2คิวเท่านั้นนะครับ เหมือนเมืองปกติทั่วไป เมืองอันนี้นะครับ เมืองที่เป็นแบบนี้นะครับ ไอตัวคิ้วตัวนี้เนี่ย มันจะระบุนะครับ ว่าเมืองนั้นเนี่ย มันจะเป็นเมืองสีอะไร นะครับ มันจะรับสินค้าได้แค่อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถ ส่งสินค้าออกไปได้ครับ จะเป็นตัวรับอย่างเดียว ไม่มีสินค้าอยู่บนนี้นะครับ ห้ามอะไรผ่านนะครับ รับได้อย่างเดียว ไม่ว่าจะแบบส่งเมืองอื่นใช่ไหมครับ เข้าเมืองนี้แล้วกะจะออกนะครับ แล้วก็เข้าเมืองอื่นอีก ไม่สามารถทำได้นะครับ คือรับได้อย่างเดียวเท่านั้น นะครับ โดยที่จะรับเฉพาะสีที่ตรงกับมันนะครับ อย่างนี้ก็คือรับได้แค่สีดำ อันนี้รับได้แค่สีเหลืองนะครับ ถัดมาครับ ในส่วนของ Action นะครับ Action Engineer ครับ จะเปลี่ยนจากเดิมครับ ก็คือ ขีดจำกัดในการวางของเรานะครับ จะยังอยู่ที่3 track นะครับ แต่ว่า ไอ การวางนะครับ เราสามารถ ทำให้ tile ที่เราวางไปเนี่ย หนึ่งอันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการสร้างเนี่ย หารครึ่งหนึ่งนะครับ ปัดขึ้น สมมุตินะครับ สมมุติ ไอตรงช่องตรงนี้ครับ มันจะระบุราคาของ Simple Track Tile นะครับ ว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้คือราคา 7 บาทนะครับ ถ้าเกิดเราจะสร้างก็จ่าย7 ดอลลาร์นะครับ สมมุติ สร้างตรงนี้แล้วกันนะ ก็ สร้างตรงนี้ใช่ไหมครับ6 7 8 9นะครับ แล้วก็ สร้าง ตรงนี้ไม่ได้ 9แล้ว ต้องเป็น 9บวก7สมมติแบบนี้คือ16ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาใช้ Action Engineer เนี่ย เขาสามารถทำให้ราคาของ ของไทย1ชิ้นเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งปัดขึ้นได้นะครับ สมมุตินะครับ อันนี้ราคา6อันนี้ราคา3ใช่ไหมครับ อันนี้ราคา7เขาเลือกที่จะทำให้พื้นที่นี้เนี่ยราคาลดลงครึ่งหนึ่งครับ7หาร2นะครับ เป็น 3.5 ปัดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเสมือนว่าเป็นทางนะครับที่สามารถเชื่อมต่อ ระหว่าง2เมืองนี้ได้นะครับ สมมุติผม จ่าย2ดอลลาร์นะครับ เพื่อ เอาเม็ดของตัวเองเนี่ยเข้าไปวางบนช่องนี้ครับ จะเสมือนว่า2เมืองนี้ได้เชื่อมถึงกันนะครับ แบบนี้ครับ เสมือนมีรางแบบนี้เลย ซึ่งจะนับเป็นแต้มตอนจบเกมด้วยนะครับ แล้วก็เวลาทำทางเชื่อมแบบนี้เนี่ย เสมือนว่าเราได้สร้าง track ไปแล้วเนี่ยหนึ่ง track แล้วนะครับ ก็กฎในการสร้างของแมปนี้นะครับ ก็คือ เราต้องสร้างให้เสร็จเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถปล่อยให้เส้นทางไหนก็ตามเนี่ย ปล่อยว่างได้ครับ แบบ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ต้องสร้างให้เสร็จเท่านั้นนะครับ แบบนี้ แล้วก็ถือว่าตรงเนี้ย นับเป็นแต้มตอนจบเกมด้วยนะครับ ถัดมานะครับเป็นช่วง Good Growth นะครับ ก็ตามก็ทอยเต๋านะครับ ตามปกติเลย แต่ว่า เมืองเบอร์ลินนะครับ จะได้สินค้า1ชิ้นนะครับ เพิ่มมาในทุกๆรอบ Good Growth นะครับ ทุกๆรอบเลยนะครับ ก็แบบนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ ก็คิดแต้มตามปกติอะไรไปเลยนะครับ